ครับผมพี่น้องครับก็เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเนี่ยมาดูนะครับว่าอาหารหยาบ ลดต้นทุนวันนี้ที่ลูกหินฟาร์มเนี่ยทำอยู่เนี่ยมีอะไรบ้างต้นทุนเท่าไหร่ให้กินยังไงนะฮะ เอาละครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่ลูกหินแล้วสวัสดีครับพี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ เข้าเรื่องเลยนะฮะพี่ลูกหินตอนนี้ อาหารที่พี่ใช้อยู่ เป็นอาหารหยาบก่อนนะพี่นะ
ครับ
อ่ามีอะไรบ้างครับ
หลักๆเลยที่นี่เปลือกทุเรียนครับ
ครับ
แล้วก็เปลือกมัน
ครับ
เปลือกข้าวโพด
ครับ
สามอย่างนี้มิกรวมกันให้สำหรับวัวขุน
ครับ
อ่า ส่วนแม่พันธุ์จะเป็นหญ้า กับเปลือกมัน
ครับ
แล้วก็กากข้าวโพด
อืม
ตรงนี้อันนี้คือมิกไว้พร้อมกินแล้วครับ
ตรงนี้คือพร้อมใช้แล้ว
ครับ
พี่ครับมีอะไรบ้างครับในนี้
ตรงนี้จะมีสามอย่างครับ มีเปลือกข้าวโพด เปลือกมัน แล้วก็เปลือกทุเรียน
เปลือกข้าวโพดก่อนเลยพี่ต้นทุนเท่าไหร่
เปลือกข้าวโพดที่อยู่ที่บาทสิบสตางค์ครับ
หนึ่งบาทสิบสตางค์ครับเปลือกมันเท่าไหร่พี่
ครับ เปลือกมันอยู่ประมาณแปดสิบถึงเก้าสิบสตางค์ครับ
แปดสิบถึงเก้าสิบแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ
เปลือกทุเรียน
เปลือกทุเรียนราคาเท่าไหร่พี่
เปลือกทุเรียนไม่มีต้นทุนครับ ต้นทุนอยู่ที่ค่าไฟนิดหน่อย
อืม
เพราะว่าใช้เครื่องโม่
แค่นั้น
ครับ
ค่าแรงไม่เกี่ยวเพราะว่า
ค่าแรง
ขายขี้ก็ได้แล้ว
ใช่ครับ
สรุปแล้วถัวเฉลี่ย อยู่ที่ราคา
อ๋อ อันนี้ผมมิกไว้เนี่ย สามส่วนเลยอย่างละเท่าๆกัน
ครับ ครับ
สรุปแล้วสามส่วนนี้ราคาจะอยู่ประมาณสองบาท
ต่อหนึ่งกิโล
ใช่ครับ
วันหนึ่งกินกี่กิโลพี่
ที่นี่นะฮะ ทั้งหมด
ครับ
ก็
ต่อตัวพี่ต่อตัวอ่ะ
ต่อตัว วัวขุนจะกินตัวหนึ่งประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบกิโลไม่เกินนั้น
อ่า
ถ้าแม่วัวจะกินเยอะหน่อย
ครับ
แม่วัวก็ประมาณสี่สิบห้าสิบโลได้
ต่อตัวต่อวันอืมก็ถ้าสองบาทนะฮะสี่สิบกิโลก็แปดสิบบาทต่อวันต่อตัว
ใช่ครับ แต่ แม่วัวมันจะไปเป็นหญ้า
อ่ะ
หญ้าจะไม่มีส่วนนี้ หญ้าจะเป็นของฟรีเลยผมปลูก
อ๋อหญ้าปลูกเองด้วย
ใช่
ก็คือผสมผสานกันไปครับเอ่อ
ใช่ อันนี้อันนี้ที่ว่าเนี่ยคือหมายถึงวัวขุนเลยจะอยู่ประมาณนี้
อ๋ออันนี้คือต้นทุนของวัวขุนเลยนะครับหลักๆแม่วัวจะกินหญ้า
ใช่ครับ ใช่
อืมครับ หาซื้อ ได้ที่ไหนบ้างพี่ราคาแบบนี้
อ่า ถ้าเปลือกข้าวโพดนะครับ
ครับ
ผมซื้อจากตาด
อืม
ถ้าเปลือกมันนะผมก็ตามโรงมันทั่วไป
ครับ
มันจะมีช่วงเวลาที่เขาเปิดเขาปิดนะฮะ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็ ก็เหมือนอาหารสัตว์ทั่วๆไปมีโควต้ากันหมดละ
ครับ หมักยังไงพี่
คือหมักนี่หมายถึงว่าผมก็ อย่างเปลือกทุเรียนผมโม่
ครับ
ผมโม่เพราะผมก็ตักกองให้สูงที่สุดเลย
อืม
แล้วผมว่าเปลือกมันปิด
อืม
เปลือกมันเนี่ย จะปิดเปรียบเสมือนผ้าใบ
อืม
คือผมเอาเปลือกมันปิดเขามันก็จะ ยุบลงไปแล้วก็แน่นไม่มีอาการเข้า
ครับ
คราวนี้น้ำก็จะไหลอย่างเนี้ยผมย้ายมาเนี่ยตอนนี้มันเป็นน้ำใสๆละ
ครับ อ่า
น้ำเนี้ยน้ำปลายละเป็นน้ำที่ว่าเราตักมิกเข้ามาเนี่ย
อืม ครับ
มันจะมาบีบอัดอีกทีหนึ่ง
ครับ
น้ำนี้ออกจะหมดแล้วคราวนี้หอม น่ากินมากหอมคล้ายๆช็อกโกแลตเลย
กี่วันใช้กินได้พี่
คือจริงๆแล้ว มันกินได้เลยครับของทุกอย่างเนี่ย
อ่า
แต่น้ำจะเยอะหน่อยจากเปลือกทุเรียน
ครับ
ควรถ้าจะเหมาะควรเลยคือ ให้น้ำเขาน้ำใหม่ๆที่ออกมามันจะเป็นเมือกเหมือนกาวเลยพี่
อืม
ถ้าน้ำนั้นหมดได้ยิ่งดี
อืม
น้ำแบบนี้ไม่มีปัญหาแล้วพี่
กินได้แล้ว
กินได้แล้วปกติ
อืมครับ
คืออันเนี้ยขี้ก็จะไม่ไม่เหลวไม่อะไรละ
ครับ
เยื่อใยจะสูงขึ้น
อ่า พี่สามอย่างรวมกันเนี่ยและโปรตีนมันอยู่ที่เท่าไหร่พอรู้ไหม
โปรตีนอยู่กลางๆฮะอยู่ประมาณ สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้
สี่ห้าเปอร์เซ็นต์
อาจจะไม่ถึงอาจจะอยู่ประมาณสี่
ครับดีกว่าฟางไหม
ดีกว่าเยอะครับ
ดีกว่าเยอะเลยฟางทุกวันนี้ต้นทุนก็แพงนะ
ครับทุกวันนี้ผมไม่
ก้อนหนึ่งก็หกสิบเจ็ดสิบ
ผมไม่ได้ใช้ฟางมาหลายปีแล้วอะ
ครับครับครับอืม
จากแรกๆที่ใช้คือเราเริ่มจับจุดได้ว่า คนกินเนื้อวัวกินเปลือกเราเริ่มเข้าใจว่า
ครับ อืม
ส่วนที่เหลือจากคนวัวกินได้
ครับ
ก็เริ่มหามาเรื่อยๆจนมาจบที่เปลือกทุเรียน
ครับ พี่ถ้าเกิดพี่น้องขอแบ่งซื้อขายไหมครับที่ว่าหมักสำเร็จแล้วเนี่ย
คือแบบเนี้ย แบบเนี้ยผมผมไม่ได้ขายครับ
ไม่ได้ขายเนาะ
ครับ
อ่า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 
คือที่ผมทำขายคือใส่กระสอบแล้วอะไรเงี้ยขาย
ครับ อืมอันนั้นที่ใส่กระสอบแล้วขาย
คืออันนี้ อันนี้ผม mix เพื่อที่จะจะกินวันนี้พรุ่งนี้แล้ว
ครับ
คือถ้าเราตักไปแล้วเราก็ต้องมา mix ใหม่
อ่าพี่แล้วอย่างวัวที่พี่มีอยู่ประมาณสามร้อยตัวเนี่ย พี่ตุนอาหาร ยังไงล่วงหน้าต้องมีอย่างน้อยๆกี่ตัน
คือผม ผมจะมีคาคอกเนี่ย วัวเนี่ยอาหารวัวเนี่ย จะต้องมีประมาณสองร้อยตันไม่ค่อยสุด
อื
คือผมจะเสริมมาเลยแต่ผมอาศัยกินเก่าอะไรใหม่ใช่ครับ
ม อย่าให้ขาดสองร้อย เผื่อวันไหนมันไม่มีเราก็สามารถใช้สต็อกได้ครับถ้าพี่น้องอยากได้สูตร
ใช่ ใช่
อยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมโทรมาสอบถามได้เนาะ
ได้ครับ
อ่าครับผมก็เบอร์โทรตามที่ผมขึ้นให้ได้เลยนะครับพี่น้องครับไม่ขายนะฮะตรงนี้ พี่ครับ แบบนี้ทำกลางแจ้งได้ไหม
ได้ครับยิ่งดีครับ
เหรอ
แดดจะช่วยเผาน้ำให้ออกเย็นเร็วขึ้น
อ๋อ
อย่างสำคัญที่สำคัญเลยเราต้องทำพื้น ให้เขาลาดเอียงเพื่อให้น้ำไหลออกมา
อ่า ครับ
แค่นั้นเองครับ
ครับมันไม่เวลาฝนตกฝนอะไรไม่เน่าไม่เสียเหรอพี่
ไม่ครับเพราะว่ามันอัดแน่น
ครับ
อย่างพวกนี้มันมันจะยุบลงเปลือกทุเรียนเนี่ยเราโม่เนี่ยมันจะเริ่มยุบลงยุบลง
อืม
ผมก็ใช้อัดขึ้นไปอีกให้สูงอีก
อืม
มันก็จะหนักขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ปิดสุดท้ายคือเปลือกมันเนี่ยแบบนี้ไม่ยุบละ
อืม ครับถ้าโดนก็ถ้าสมมติโดนฝนก็จะโดนแค่แค่ผิวบนผิวหน้า
ใช่มันเหมือนกับ น้ำมันก็จะไหลไปงี้
มันก็จะชะออกด้านข้างหมดเลยที่เหลือข้างในไม่เป็นไร
ครับ น้ำจะไม่เข้าไปข้างในครับ
อืม
คล้ายๆโบราณที่เขาล้อมฟางอะพี่
ครับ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 
ก็จะเปียกนอกๆเฉยๆเพิ่มมันโดนแดดอีกทีมันก็แห้งไป
อืม อ๋อพี่แล้ว ระยะ ยาวๆกินไปมีผลอะไรกับวัวไหม
อืมผมไม่เคยเห็นงัวเป็นอะไรนะ
อืมอืมอืม
ที่รู้ๆก็มันก็อ้วนดีนะ เพราะว่ามันกินดี
<laughs> ครับผมพี่น้องครับเนี่ยนะฮะนี่คือ อาหารหยาบต้นทุนต่ำมากๆเลยนะครับตกแล้วถัวเฉลี่ยแล้วกิโลละสองบาทเท่านั้นเองนะฮะ เนี่ยแหละครับหนึ่งก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่ลูกหินฟาร์มใช้อยู่นะครับลดต้นทุนได้ดีวัวกินแล้วอ้วนนะฮะอ่า สามอย่างเนี้ย ไม่มีอย่างใดอย่างหนึ่งได้ไหม
ได้ครับ
อย่างเช่นขาดอะไรได้บ้าง
ขาดได้ทุกอย่างเลยครับ
เหรอ
ครับคือที่ผมเลือกให้กินสามอย่างเนี่ย
อ่า
มันจะเป็นตัวเลือก
อ่า
มันมีอย่างอื่นมาผมก็ผสมสี่อย่าง
อ๋อ
งัวเขาจะไม่งองแงเรื่องการกิน
ถ้ามีหญ้าก็ใส่หญ้าได้ด้วย
ได้ครับ
อืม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 
คือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางงัวกินเชิงเดียวเนี่ย
ครับ
งองแงมากเวลาเปลี่ยน
อ๋อ
จะ กินมั่งไม่กินมั่งสะดุด
อืมอ๋อผมเข้าใจละ
แต่ถ้าแบบแบบนี้คือเราขาดตัวหนึ่งหรือมีอะไรมาเพิ่ม
อ่าอ่า
เขาจะกินปกติ
อ๋อพี่น้องครับไม่จำเป็นต้องมีสามอย่างไม่จำเป็นต้องมีครบขาดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เอาตัวอื่นมาเสริมก็ได้จะเป็นหญ้าเป็นอย่างอื่นก็ได้แทนได้หมดเลยเป็นข้อดีด้วยว่า
ครับผม
เรามีหลายๆอย่างเนี่ยวัวคือมันเคยสัมผัสแล้วถึงขาดตัวใดตัวหนึ่งไปมันก็ยังกินได้อยู่แต่ถ้าเป็นเชิงเดี่ยวเป็นตัวเดียวถ้าขาดไปจบเลยกินไม่เป็น
ใช่
แบบนี้ใช่ไหมพี่
มันจะสะดุดพี่
โอ้โหนี่แหละครับ
คือมันมันเหมือนกับว่าเวลาเราเปลี่ยนอาหาร
ครับ
เขาเคยกินอย่างนี้อยู่
อืม
แล้วเปลี่ยนตึกเลยเนี่ย
อืม
เขาจะมองจะดมจะเหมือนกับจะกินไม่กินกินไม่กินเนี่ย
อืม
บางตัวกินก็กินบางตัวอาจจะกินมั่งไม่กินมั่งมันทำให้วัวสะดุด
ครับ ครับ ครับครับครับ
แต่ถ้าเราให้เขากินพร้อมๆกันหลายๆอย่างเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่าวันหนึ่งไอ้นี่ไม่มี
ครับ
วันหนึ่งมีอะไรเข้ามา
ครับ
เขาก็กินปกติเพราะว่าเขาก็ได้กินสามสี่อย่างอยู่แล้วเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีอะไรเพิ่มหรืออะไรลดหายไป
อืม ครับ ครับ
เขาจะกินเหมือนรสชาติเดิมๆ
อืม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 โอเคพี่น้องครับอยากได้ความรู้อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรมาสอบถามพี่ลูกหินมากวันนี้ขอบคุณมากครับผมพี่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
วันนี้ทางลูกหินฟาร์มมีอาหาร ชั้นดีนะครับผมโปรตีนสูงต้นทุนต่ำมาฝากพี่น้องด้วยนะครับสนใจอยากจะอาขอแบ่งซื้อมารับเองหรือว่าไปส่งได้ไหมครับพี่
ได้ครับส่ง
ได้หมดทุกอย่างเลย
ครับผม
มีอะไรบ้างครับผม
คือตรงนี้ตอนนี้มีกากข้าวโพดหมักยีสต์ครับ
ครับ
ที่บรรจุกระสอบนี่กระสอบกระสอบละห้าสิบห้าบาทพี่สามสิบกิโล
อืม สามสิบกิโลห้าสิบห้าบาท
อันนี้โปรตีนอยู่ประมาณสิบ
ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ
ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า วิธีบรรจุคือเรามีถุงข้างในเป็นถุงซับในให้
ใช่ครับ ใช่
นะฮะ ตัวนี้สามสิบกิโล
ครับ
ห้าสิบห้าบาท
ครับ
โปรตีน สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ใช้งานยังไงพี่เอาไปใช้ยังไงใช้กับอะไรครับ
ใช้คู่กับพวกหญ้าพวกฟางพวกนี้ได้เลยครับเพราะว่าตัวตัวนี้มันจะไม่มีอะไรเคี้ยวเอื้องพี่
หมายถึงว่า
จะต้องไปหาตัวช่วย
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
อ่าแต่ก็มีโปรตีนดีพอสมควร
ครับหมายถึงว่าเราเอาหญ้าใส่เข้าไปในราง
ครับ
แล้วก็โรยตัวนี้เข้าไป
ใช่ ได้
ใส่เยอะไหม
ก็ ถั่วเฉลี่ยแล้วประมาณตัวละกิโลได้
ต่อตัวต่อกิโลต่อวัน
อ่า ใช่
แค่นั้นพอ
ส่วนใหญ่คือต่อมื้อดีฟาครับเพราะผมจะใส่เป็นมื้อผมจะใส่สองมื้อ
อ๋อ อ่า อ่าอ่าครับผม เนี่ยแหละครับก็ ขั้นต่ำกี่ถุงถึงไปส่งพี่เนี่ย
ส่วนใหญ่ถ้าส่งจริงๆเลยผมจะขอเที่ยวรถครับ
ครับ
ประมาณร้อยยี่สิบลูกถึงร้อยสี่สิบลูก
อืม อืมครับผม กินแล้วเป็นไง
อ้วนดีครับถ้าน้ำนมดีด้วย
ตัวนี้ช่วยในเรื่องของกล้ามเนื้อแล้วก็น้ำนม
น้ำนมครับ
อืมโอเคสนใจก็โทรเข้ามาพี่น้องครับต่อไปเป็นอะไรครับพี่
อันนี้เป็นเปลือกข้าวโพด
เปลือกข้าวโพด
เปลือกข้าวโพดหวานตีปนนะเปลือกปนสังเนี่ยครับ
ตีป่น ครับ อ่ามันจะมีเปลือกแล้วก็
มีสัง
มีซางปนกันแล้วก็มีมีเมล็ดอยู่ด้วย
ครับ ใช่นิดเมล็ดไม่มากครับนิดหน่อย
ประปราย เมล็ดไม่มากครับ ตัวนี้บรรจุกี่กิโล
ตัวนี้ไม่ได้ชั่งโลพี่แต่ว่ามันจะอยู่ประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามโล
เต็มถุงอะนะ
ครับ
อ่าประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กิโลราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ห้าสิบห้าบาทเหมือนกันครับ
ห้าสิบห้าบาทเหมือนกันพี่น้องครับตกแล้วไม่ถึงกี่บาทไม่ถึงสองบาทเลย
ประมาณ
ประมาณสองบาท
ครับผม
ครับผมต่อกิโลพี่น้องตัวนี้เอาไปใช้กับอะไรยังไงพี่
อันนี้ใช้แทนยาได้เลยครับ
ใช้แทนอาหารหยาบได้เลยหมายถึงว่าเอาข้าวโพดตรงนี้ไปกินกับ
ใช่ใช่ ได้เลย
อันนั้นก็ได้เมื่อกี้นี้อะไรนะ
ได้เลยได้ กากข้าวโพดหมักยีสต์
กากข้าวโพดหมักก็คือโรยตัวนี้ไปก่อน
ครับ
แล้วก็โรยกากข้าวโพดหมักยีสต์เข้าไปจบเลย
ครับ
แทนได้ทุกอย่างแทนฟางแทนหญ้าได้หมด
ได้ครับ
โอเคเยี่ยมมาก ตัวนี้ก็ส่งได้เหมือนกัน
ได้ครับ
เรทราคานี้ก็เต็มเที่ยวก็ไปส่งเหมือนกันถูกไหมละแวกนี้ไปหมดเลยครับไกลๆไปไหมพี่
ครับครับ ครับ ครับ คือในระยองเนี่ยผมส่งฟรี
ในในระยองส่งฟรีแต่ท่านนอกเหนือจากนั้นก็คุยเป็นระยะทางไป
ใช่ครับ
โอเคต่อไปเป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นเปลือกทุเรียนครับ
เปลือกทุเรียนนี่ฮะ
เปลือกทุเรียนปนเปลือกมันนิดๆ
ครับ ตัวนี้โปรตีนกี่เปอร์เซ็นต์พี่
ตัวนี้อยู่ประมาณห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้ว ใช้งานยังไงเปลือกทุเรียนเนี่ย
ก็ ตัวนี้ก็ให้กินได้เลยครับ
ครับ
แล้วก็โรยอาหารข้นได้เลย
แทนอาหารหยาบ
ใช่แทนอาหารหยาบ
อื
ครับ
มมีให้เลือกหลายอย่าง
ใช่
ครับ บรรจุ กี่กิโล
สามสิบกิโลครับ
สามสิบกิโลเหมือนกัน
ตัวนี้ห้าสิบบาทครับ
เท่าไหร่นะ
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทพี่น้องเหมือนกับว่าหมักให้เรียบร้อยถูกไหมพี่
ใช่ครับ
เนี่ยแหละฮะทุกกระสอบจะมีถุงอยู่ข้างในแบบนี้นะครับ
ครับ
ตัวนี้เก็บได้นานไหมทั้งสามอย่างเนี่ยพี่
นานครับมีกากข้าวโพดได้ประมาณหกสิบวัน
อืม
ที่เหลือนี่ได้สามสี่เดือนสบาย
อ๋อ พี่น้องครับอยู่ได้สบายสบายเลย สามสี่ เดือน
ครับ
นะฮะอ่าอยากจะพี่สมมติเอาสามอย่างรวมกันเที่ยวหนึ่งได้ไหม
ได้ครับ
ได้เหมือนกัน
ได้ได้
สองอย่างเที่ยวหนึ่งก็ได้ได้หมดขอให้โทรเข้ามานะครับแล้วก็วิธีการใช้วิธีการให้กิน
ได้หมด ครับผม
อยากจะได้ความรู้ก็ โทรมาปรึกษาพี่ลูกหินได้เลยนะครับ